หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่ฝึกฝนแล้ว สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับค่ายกลวิญญาณนะครับ ที่คอยปลดปล่อยพลังงานออกมา ให้เหล่าผู้ฝึกตนมาฝึกยังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งพระเอกก็ได้ถามกับนกกระจอกจิวโยไป ในการดูดซับพลังเพลิงของเธอนั้น มันต้องใช้วิธีไหนบ้างเลยครับ ซึ่งก็จะให้เธอเธอเป็นคนที่คอยบอก และก็แนะนำวิธีต่างๆ ซึ่งเธอก็ได้ตอบตกลง รับในคำขอของพระเอกไปนะครับ สถานที่ที่เหมาะสมในการฝึกฝนที่สุด ก็คงจะต้องเป็นใต้ทะเลลึก เพราะสถานที่แห่งนั้นก็คงจะต้องมีพลังงานวิญญาณมากมาย ในการช่วยเติมพลังงานที่สูญเสียไปเหมือนกันนะครับ พระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันที ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของค่ายกลแห่งนี้ และก็มุ่งเดินทางไปยังใต้ทะเลลึกนะครับ แถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่ฝึกแล้ว เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาแล้วในตอนนี้ ในตอนนี้นกกระจอกจิโยสาว ตัวเธอก็ได้เริ่มทำการหลอมรวมพลังเพลิงของเธอ ให้กับพระเอกไปนะครับ แต่เธอก็ยังได้เตือนกับพระเอกไปเหมือนกัน ในการดูดซับหลอมรวมพลังเพลิงของเธอ เข้ากับพลังของพระเอกนั้น มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพระเอกไม่สามารถทนทานความเจ็บปวดได้ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามันทำมา มันก็จะสูญเปล่าไปจนหมดนะครับ พลังของพระเอกก็อาจจะถูกระงับไว้ หรือว่าร่างกายได้รับความเสียหายจากการถูกเพลิงนั่นเองนะครับ แต่พระเอกก็ไม่กลัวนะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้น จะต้องรับความเจ็บปวดนี้ไว้ให้ได้เหมือนกัน ในตอนนี้พวกเขาก็เริ่มทำการหลอมรวมพลังเพลิงในทันทีนะครับ ซึ่งในการหลอมรวมพลังเพลิง มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับพระเอก พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จแบบง่ายๆนะครับ จนในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่พลังร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นกกระจอกยูโยได้ทำการหลอมรวมให้กับพระเอกนะครับ เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากพอนะครับ ที่จะสามารถรับพลังทั้งหมดของเธอได้นั่นเอง แถมก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของแม่นางซูลิงเอ๋อหลังจากที่ตัวเธอนั้นสามารถรับรู้ถึงที่อยู่ของพระเอกได้ ก็ได้มุ่งเดินทางมาหาพระเอกในทันทีเลยนะครับผม แต่รอนานแค่ไหนพระเอกก็ไม่ได้มุดหัวออกมาจากใต้น้ำจึงทำให้ตัวเธอนั้นก็เลยแบบรอไม่ไหวนะครับ ในตอนนี้ก็ได้ทำการเข้าโจมตีพระเอกไป เพื่อสั่งสอนพระเอกให้รู้นะฮะว่าการที่จะมาแย่งชิงอันดับหนึ่งของเธอไป มันเป็นเรื่องที่ทำให้เธอนั้นไม่พอใจมากๆนะครับ เป็นเพียงแค่ศิษย์ใหม่ แต่กล้ามายิงพยองเช่นนี้ พยายามเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัว จนพระเอกก็ทนไม่ไหวนะครับผม พยายามที่จะฝึกฝน แต่ก็ดันมีคนมารบกวนซะงั้นเลยนะครับ พระเอกก็เลยได้พุ่งออกมาทำการเข้าโจมตีเธอไปเหมือนกัน จึงทำให้ตัวเธอที่ได้เจอกับพระเอกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้พูดอะไรกับพระเอกมา เพียงแค่อยากจะมาสั่งสอนพระเอกเท่านั้นนะครับ ในตอนนี้ก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกไป แต่พระเอกก็ไม่ได้โจมตีเธอสวนกลับแต่อย่างใดนะครับเพราะตัวเขานั้นก็ต้องทำการฝึกฝนอยู่ ฝึกฝนยังไม่สำเร็จ ถ้าเกิดว่าเจ้าจะคิดต่อสู้กับข้า งั้นวันนี้ข้าขอยอมแพ้เลยละกัน ก่อนที่พระเอกจะได้ขอตัวลาออกจากเธอไปนะครับ แต่คิดแล้วว่าเธอนั้นจะยอมนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้สร้างความแค้นในวันนี้ ยังไงจะไม่ปล่อยพระเอกไปง่ายแน่ๆ ในตอนนี้ก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ แต่พระเอกก็ไม่ได้โจมตีสวนกลับเลย พระเอกก็พยายามหนีออกจากเธอไป โดยการมุดลงไปยังใต้น้ำนะครับ ตัวเธอก็พยายามไล่ล่าตามพระเอกไปเหมือนกัน โดยการใช้โซ่วิญญาณเธอในการจับตัวพระเอกเอาไว้ จนตัวเธอก็สามารถใช้โซ่วิญญาณของเธอทำการเกี่ยวขาพระเอกเอาไว้ พยายามดึงพระเอกกลับมานะครับ แต่ในจังหวะนั้นเองก็ดันพลาดท่านะครับ เพราะว่าพระเอกก็ดิ้นแรงพอสมควรนะครับ จึงทำให้โซ่วิญญาณก็ได้เกี่ยวพวกเขาทั้งสองเข้ามาหากัน ทั้งสองในตอนนี้ก็ได้เข้ามาประชิดตัวกันเลยก็ว่าได้นะครับ จึงทำให้ตัวเธอก็เขินอายมากๆเลยครับ ที่ได้มาประชิดตัวกับพระเอกแบบนี้ จนทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว บอกให้พระเอกนั้นนำโซ่วิญญาณของพระเอกนั้นออกไป หารู้ไหมว่าโซ่วิญญาณนั้นมันเป็นของเธอนะครับ พระเอกก็เลยได้บอกให้เธอนั้นเอาโซ่วิญญาณออกไปสิเพราะว่าโซ่วิญญาณเจ้าน่ะเป็นคนควบคุมยังไงล่ะ จึงทำให้ตัวเธอนั้นที่นึกได้ว่าโซ่วิญญาณนี้มันเป็นของเธอนะครับ สุดท้ายก็ได้เก็บโซ่วิญญาณนี้เอาไว้ ก็ได้ขอตัวลาออกจากพระเอกไปเลย ไว้ครั้งหน้าข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้าอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ ตัวเขาในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางไปหาที่ฝึกต่อนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาให้ไปถึงระดับผนวกวิญญาณสวรรค์ เพราะถ้าเกิดว่าจะต่อสู้กับเธอครั้งหน้าจริงๆ ในด้านความแข็งแกร่งของเธอ ก็เกือบเทียบเท่ากับระดับวิญญาณผนวกสวรรค์ขั้นปลายแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะต่อสู้เอาชนะเธอได้ ต้องเลื่อนขั้นไปสู่ระดับวิญญาณผนวกสวรรค์ก่อนเท่านั้น พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาหาที่ฝึกฝนต่อนะครับ จนตัวเขาก็ได้มาเจอกับสถานที่ฝึกฝน ก็จะเป็นแหล่งพลังงานมากมายนะครับ ที่ช่วยให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้ ในการหลอมรวมพลังระดับวิญญาณผนวกสวรรค์นั่นเองนะครับ พระเอกก็ไม่รอช้าในการเริ่มทำการดูดซับพลังของเขาต่อในทันที และแล้วในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ ก็จะมีนกกระจอกจิวโยสาวในการให้คำแนะนำพระเอกในการฝึกฝนอะไรต่างๆนะครับ จนพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จจนได้ ความแข็งแกร่งของเขาเลื่อนขั้นมาอยู่ในระดับวิญญาณผนวกสวรรค์ขั้นต้นแล้วนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้มุ่งเดินทางกลับไป แต่ในระหว่างทางที่พระเอกนั้นกำลังมุ่งเดินทางกลับ พระเอกก็ได้มาเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่ได้พูดถึงบัววิญญาณนะครับ ซึ่งบัววิญญาณนั้นก็จะเป็นบัววิญญาณชั้นยอดมากๆนะครับ ที่ได้ปรากฏขึ้นอยู่ในค่ายกลระดับหก ถ้าเกิดว่าได้มาครอบครองทำการดูดซับพลังของบัววิญญาณนั้น มันจะทำให้พลังวิญญาณที่ไม่เสถียรในร่างกาย เกิดการสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองนะครับ โอกาสดีๆที่จะสามารถได้รับบัววิญญาณนี้ มันก็มีไม่กี่ครั้งเท่านั้น พวกเขาเองก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับผมในตอนนี้พระเอกที่ผ่านไม่ได้ยินก็คงจะไม่ได้พลาดโอกาสนั้นอยู่แล้วเพราะตัวเขาที่เลื่อนระดับพลังมาอยู่ในระดับวิญญาณผนวกสวรรค์แล้วพลังมันก็ยังไม่ได้เสถียรมากพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าได้รับบัววิญญาณนี้มาดูดซับพลังเข้าไปอีกนะครับตัวเขาเองก็จะสามารถฟื้นฟูพลังระดับวิญญาณผนวกสวรรค์จนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับพระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นแถมพอพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่เขานะครับก็จะมีเหล่าศิษย์เก่ามากมายมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับรวมถึงคู่อริของเพกก็มาถึงยังสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะแม่นางชู่หลิงเอ๋อและก็กลุ่มของนายน้อยโมหลุนนะครับแถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้วกลุ่มของนายน้อยโมหลุนที่นำทัพมาด้วยศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเขานะครับก็ได้เข้ามาทักพระเอกเลยว่าก่อนหน้านี้น้องชายของพวกข้าที่ไปโจมตีเล่นงานเจ้าหลังจากที่เจ้าแซงอันดับของเขาไปข้าก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกนะถือว่าเจ้าเนี่ยได้ทำการสั่งสอนเข้าไปแล้วแต่การที่เจ้านะเอาค่าวิญญาณของเขานั้นไปทั้งหมดถือว่าเป็นสิ่งที่ข้าเนี่ยรับไม่ได้ถ้าเกิดว่าเจ้านะไม่อยากมีเรื่องกับข้าในวันนี้เจ้าก็ยอมคืนค่าวิญญาณทั้งหมดมาให้แก่โม่หลุนซะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็อย่าหาว่าข้านะไม่เตือนเลยละกันแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมนะครับผมพระเอกก็ยังได้ยืนกรานคำเดิมและก็ยังได้พูดบอกกับโม่หลุนไปอีกว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะมีความสามารถก็ให้เข้ามาเอาเองสิข้านะไม่ยอมคืนไปง่ายอยู่แล้วเพราะข้าได้มันมาแล้วยังไงล่ะแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ สี่สิบ นะครับสำหรับตอนนี้ตอนล่าสุดแล้วนะครับสามารถดูเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป iQIYI เท่านั้นนะครับผมก็เรื่องนี้มาทุกวันศุกร์เวลา เก้าโมงตรงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ